สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ เจอกันกับแนวทางของน้องไก่อีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นะครับน้องไก่ได้นำนะครับแนวทางของน้องชมพู่นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นเพียงแนวทางดีๆ นะครับ เลือกซื้อนะครับ ผลสลากกินนะครับ ผลหวยรัฐบาลไทยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบแนวทางของน้องชมพู่นะครับ ก็จัดไปเน้นๆ นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กับแนวทางของน้องนะครับ น้องจัดให้นะครับ มี 3 ตัวบนกับ 2 ตัวล่างนะครับ ผมไปถามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตามความเชื่อนะครับ ว่าไม่ชอบไม่เชื่อแนวทางของน้องชมพู่นะครับ ก็ไม่ต้องตามก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ว่านะครับ ว่าเชื่อนะครับ น้องให้โชคให้ลาภนะครับ ก็จัดไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับแนวทางของน้องนะครับ น้องจัดให้นะครับ เลขง่ายๆ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เขาจัดให้นะครับ มีเลข 144 นะครับ ส่วนเลข 2 ตัวนะครับ น้องจัดให้นะครับ มีเลข 14 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ชุด 3 ตัวบนตัวนี้กับ 2 ตัวล่างตัวนี้นะครับ เป็นแนวทางชุดเน้นๆ นะครับ ว่าชอบก็จัดไปเน้นๆ นะครับ ส่วนแนวทางต่อไปนะครับ น้องไก่นะครับ จะคืนตัว 3 ตัวบนนะครับ 1 ตัวนะครับ มีเลขนะครับ 145 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ต่อไปครับ น้องไก่สลับกันนะครับ มีเลขนะครับ 441 นะครับ กลับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ 414 นะครับ แนวทางต่อไปนะครับ น้องไก่จัดให้นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ 145 นะครับ มีเลขนะครับ เอาตัวกลางนะครับ 451 นะครับ กลับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ 514 นะครับ น้องไก่จัดให้ประมาณ 6 ในทางนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบก็จัดไปเน้นๆนะครับ ส่วนในทางเลข 2 ตัวนะครับ น้องไก่จัดให้นะครับมีนะครับ จัดไปนะครับเลขเศษนะครับ ก็คือ 1 ตัวนะครับได้นะครับ 15 นะครับ ในทางต่อไปนะครับน้องไก่จัดให้นะครับมีเลข 13 17 ก็เอาเลขคู่ 1 ตัวเหมือนกันนะครับ มีเลข 16 กับนะครับ 19 น้องไก่จัดให้ประมาณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบก็จัดไปแน่ๆนะครับ นะครับ ว่าชอบในทางของน้องชมพู่นะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับข้อมูลใหม่ๆนะครับในทางดีๆจากช่องน้องไก่ป่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับในทางวันนี้นะครับน้องไก่ขอลาก่อนนะครับ เจอกัน คลิปหน้านะครับคลิปใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ